ลอกผิวมาแล้วจ้ะ AHA BHA PHA LHA ครบ โยนสครับทิ้งไปเลย มันจะช่วยจัดการ dead cell ที่จะต้องหลุดแต่ไม่ยอมหลุดให้หลุดออกง่ายขึ้น เราจะช่วยให้ผิวที่ดูสากหยาบหมองพวกนี้กลับมาสดใสเกลี้ยงเกลาตามพื้นผิวปกติเดิมของเราอ่ะเราใช้เหมือนมาร์กเลยนะกดมาประมาณ 2-3 หยดแล้วทาทิ้งไว้ทั้งหน้า เว้นรอบดวงตากับปากผิวมันทาทิ้งไว้ประมาณ 5-8 นาที ผิวแห้งประมาณ 3-5 นาที ไม่เกินนี้ แล้วก็ให้ใช้ตอนกลางคืนก่อนอาบน้ำเสร็จปุ๊บล้างออกเราค่อยลงสกินแคร์อาทิตย์หนึ่งใช้ 1-2 ครั้งไม่เอาเกินนี้ ใช้ได้ตั้งแต่หน้าหัวเข่าข้อศอกตาตุ่มก้น ตรงไหนรู้สึกหยาบสากด้าน ทาทิ้งไว้แล้วล้างออก เราอย่าปล่อยให้ dead cell สะสมทับถมบนหน้าเยอะ มันจะทำให้ส่วนผสมในสกินแคร์ซึมเข้าผิวลำบากขึ้น ที่สำคัญมันจะไปอุดปากรูขุมขนเอาไว้ทำให้น้ำมันในผิวขับออกมายาก ซึ่งจะเพิ่มโอกาสเกิดสิวอุดตัน ขวดแค่นี้เราใช้แค่นิดเดียวอะใช้ได้เป็นปีนะ บ้ามากยา Skintific Active Ingredient ที่เกี่ยวกับการผลัดเซลล์ก็จะเป็นพวกนี้ ส่วนที่เกี่ยวกับการปลอบประโลมผิวก็จะเป็นพวกนี้ เอาจริงๆมันก็คือสครับประเภทหนึ่งแต่แค่เราไม่ต้องเสียเวลามาขัดให้ประการผิวมันเสีย คือโยนสครับยุคเก่าทิ้งไปเลย สครับยุคใหม่เกิดขึ้นแล้วนะ
มาสแวมไพร์ค่ะ ล้อเล่นค่ะ คือเล่นใหญ่เฉยๆ เพราะว่าอันนี้คือแบบไม่ได้แสบอะไรเลยนะคะ มันก็ต้องมี feel แบบมาสก์ผลัดเซลล์ผิวหน้าใสบ้างปะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสภาพผิว แอบเป็น feel แบบมีรอยกรุบกริบอยากจะ glass skin นะ you know อันนี้คือมาสก์แดง Skintific Peeling Solution นะคะ คือเขาเป็น feel แบบมาสก์ AHA BHA PHA ก็คือ 3 ตัวนี้ก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วแหละ แต่เขาเพิ่ม LHA เข้ามาก็คือ feel 4 in 1 เลย ใช้อาทิตย์ละครั้งหรือ 2 ครั้งก็ได้ คือเคยมียุคหนึ่งที่มาสก์แดงผลัดเซลล์ผิวแบบนี้ดังมาก แต่มีช่วงที่เหมือนหยุดไปเพราะเหมือนแบบแรงเกินอะแต่อันนี้ฉันรู้สึกว่าอ่อนโยนกับผิวซะนะ แล้วคือใจฉันนะชอบอยู่แล้วพวกแบบ skin cycling เพราะเวลามีรอยดำมาการผลัดเซลล์ผิวก็คือเหมือนแบบช่วยให้รอยดำแบบจางไวขึ้นมันทำให้แบบผิวกลับมาสม่ำเสมออีกครั้ง โอเค หลังจากนี้ก็คือทิ้งไว้ 1-5 นาที แล้วก็รีบล้างออกนะคะ แล้วหลังจากล้างหน้าเสร็จคืนนี้ก็คือโบก moisturizer calming ด้วยค่ะ แล้วตอนเช้ากันนงกันแดดอะไรอีกคือห้ามลืมเลยนะ โอเค ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันน่าจะ 1-5 นาทีแล้วขอไปล้างออกแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อุ้ยเป็นไงนี่ ดูสดใสขึ้นเลยไหม exfoliate ผิวอย่างถูกต้องนะคะทุกคน คือถ้าทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากรอยที่จะจางลงแล้วผิวมันจะดูกระจ่างใสขึ้นด้วยขออนุญาตไปโบกมอยส์ก่อนนะคะ Good night ค่ะ
อยากผิว bright ผิวเนียน ห้ามพลาดตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือ Skintific Peeling Serum นะครับ คือตัวนี้เขารวมสารผลัดเซลล์ผิวเจ๋งๆ ไว้หลายตัวเลยนะครับ เน้นกู้ผิว bright ลดจุดด่างดำแล้วก็ให้ผิวเรียบเนียนโดยตรงเลย ตัวนี้เขามีทั้ง AHA PHA แล้วก็ LHA นะครับ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าด้านบนออก ให้จุดด่างดำจางลง ผิวดู bright ขึ้นดูเรียบเนียนขึ้น และยังเสริมด้วย niacinamide ช่วยเสริมความกระจ่างใส แล้วก็ยังมี BHA กับ Evermatte ที่ช่วยลดความมันบนผิวด้วยครับ และยังมีกลุ่ม Antioxidant นะครับที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการกระตุ้นให้รอยดำเข้มขึ้นด้วยครับ เนื้อเซรั่มเขาจะเป็นสีแดงๆ เหลวๆ เกลี่ยง่ายประมาณนี้เลยครับ ให้มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 1-5 นาทีและล้างออกนะครับ หลังล้างออกก็บำรุงผิวปกติทามอยเจอไรเซอร์ตามได้เลยนะครับ แนะนำให้ใช้แค่สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็พอนะครับ ใครอยากผิว bright ผิวใสผิวเรียบเนียนเนี่ยต้องลองตัวนี้เลยครับ สารสกัดคือจัดเต็มจริงๆ